โอ
ไปครับ
้
ลงนาไปแล้วปึ้ม
นี่ลงตีหน้ากับพ่อหน้าบอยเฮาครับบีบีเกมเมอร์โน2นะครับผมคือเก่าครับ
โอ้โห ขึ้นได้ไหมไม่ได้ด้วยนะครับหัวหน้ารถผมติดแล้ว
ตามไปพี่
โอ้รถข้างหน้านี่
โอ้
ไม่ติดลมนะครับคันนั้น
เอาลงเลยเหรอ
รถเจ้าของเซิร์ฟติดลม
ลงไปแล้วครับหัวหน้า อืม
โอ้ยถ้าลืมครับพี่น้องหวัดดีครับก็ว่าแต่บ่แจ้งเตือนโอ้ยหวัดดีลูกพี่นนทกรเฮาก็แจ้งอยู่ดอกก็สิ ดูเป็นโดนมาเทื่อพี่น้องยังว่า
โอ้ตะวันมาครับผม
เดี๋ยว เปิดกล้องเบิ่งให้สิเห็นหน้าผมบ่ฟึบโอ้เห็นเว้ยพี่น้องเห็นอยู่นี่
โอ้พี่บอล
เห็นอยู่เด้ ไป
คันเล็กเลยอ่ะพี่บอล
โอ้
รถตะวันคันเล็กเลยนะ
เปิดกล้องนะเดี๋ยวมานะ หาแม่บ้านครับให้ย่างผ่านแม่บ้านผมมัน สิเซ็กซี่เกินไปจะแบนผมอีกตายเรียบ
โอ้
<laughs> ไหวแล้ว
เอาเรื่อง โดน6,600
พูดนั่งพูดเพิ่นยุ้มหยังกันผุนบู๊เพิ่นแข่งกันอู้อยากไปแข่งกับเขาเด้
ไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องไปแข่ง
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
หวัดดีครับพ่อหน้าโน้ตหนึ่งโอ้หวัดดีครับพ่อหน้าโน้ตหนึ่ง
เอ้ามาแล้ว
FC คนใหม่ครับพ่อหน้าชนะกรสวัสดีครับโอ้พ่อหน้าโน้ตหนึ่งเฮากัน บ่เห็นเหรียญโดนเลยเนาะ
มา เนี่ย
พ่อหน้าโน้ตหนึ่งบ่ค่อยเห็นเหรียญจริง
ได้
โอ้นั่งบน กี่กันอยู่ไปกี่น้ำกันหน้า อยากมวนน้ำเพิ่น หาเพิ่นก่อนครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีว่าผมออกมา
โอ้ไปแล้วนะครับรถไถ
ผมทำงานเลิกดึกทุกวันนะ เลิกแบบ 4-5 ทุ่มคุณพี่น้องแบบเหนื่อยครับแต่ว่าก็สู้อยู่ ก็เลยบ่ได้สตรีม
เออ
ถ้าบ่ตัวเด้อ
รถตะวันไปแรงดีนะครับ รถตะวันวิ่งเท่าไหร่ครับผม
25ครับ
โอ้ยเฮ็ดจังไดวะ เพิ่งเคยดูครับแม่นบ่ลูกพี่ชนะกรขอพูดหลายๆฝากติดตามอ้ายนำเด้อเดี๋ยวอ้ายก็สิมาเล่นให้เบิ่งดูๆดอก
เอ้าไม่ได้แบบ มาได้ยอมมาแม่ ตามขั้นหนึ่งไหม
อัดคลิป YouTube นำใดอัดคลิป
เดี๋ยว
YouTube นำใดมี YouTube 1994ถ้าบ่เห็นพิมพ์ว่า FS19 1994ครับมันสิมีผมหน้าแผ่ๆอยู่ดอกในกล่อง
<laughs>
ติดตามแน่ครับ
ครับ ไปแล้วต้องชิงตะวันก่อนครับ
ต่อให้ครับ ต่อให้ครับ
มาเลยครับมาเลย
โอ้มาลงตรงเทงเลยครับพี่น้องน้ำท่วมครับหน้านี่เพิ่นว่า
มาเลย
อ่าโอ้โหรถตะวันแรงจัง
เฮ็ดได้จังได๋วะแล่นอยู่หา
ผมไม่รู้กันเลยมันกับแลตามไปเลย
คันเดียวกันบ่รถเฮานี่
ถ้าเดียวกัน
รถข่อยคือแล่น 15อยู่วะ
ซื้อมาคือกัน
รถตะวันมีแอร์ไหมอ๋อมีแอร์นะครับ
ดีครับเพิ่งดูใหม่หูขนาดกองเขียดเจ้ามาดูใหม่เจ้ามันคนเก่าข่อยจำจะได้
จะแซงแล้วนะจะแซงแล้วนะ
ขนาดกองเขียด วันนาเดารถเกี่ยวเจ้าจำไว้เลย ติดตามนะครับบายขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับพี่น้อง
จะแซง
โอ้โดนครับโดนครับตอนนี้โดนจะโดน6,600แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายจะช้าไม่ได้นะ
ตีนาครับผมตีนาครับ
นายจะช้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แซงแล้วนะแซงแล้วนะ
เอาเรื่อง โอ้โห
ดูครับ
เป็นไรได้สิไล่ไปฮอด
ขนาดออกก่อนนะครับเนี่ย
ได้สิไล่ไปฮอดแต่เที่ยงคืน ปีหนึ่งแล้วคอยติดตามอยู่ขอบคุณหลายๆผู้ติดตามครบปีพระจันทร์สุดยอด ขอให้ถึงเลขด้วยพี่น้องขอให้ถึงเลข
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปก่อนเลยครับผม
นี่ให้ไปก่อนอีกแล้วนะครับ นี่หัวหน้ามาแล้ว
โอ้รถคันนี้เขาตีแท้ครับตีดินแท้รถหัวหน้าบอยรถเจ้าของนาเป็นสีละ
อา
เรา
โอ้ดูครับ
รับจ้างเนี่ยเราเป็นคนรับจ้างเขา
<chuckles>
ขับฟอร์ดอยู่นะครับ ไปได้สื่อนะครับฟอร์ด
โอ้ตีเรียบไปเลยนะครับหัวหน้า อืม
เอาพยายนี่คือจอดเป็นคู่แบบนี้รถเสียสตาร์ทไม่ติดคือจำเตือนเสีย
<chuckles>
ไปครับ มาปั้นหน้าให้คอยแน่พนบูได้เลยครับปั้นหน้าผมรถหัวหน้าบอยครับสวยครับคันนั้น ปานเจริญรถตีดิน เฮ้ยไม่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหัวหน้ายี่ห้อ
ใช่ของปานเจริญไหม
ใช่ครับผมยี่ห้อปานเจริญนะครับ
ปานเจริญ สวยเลยครับคันนั้น
นี่
เราจะมาพรางตัวนั้นทุกคนโอ้ยพ่อใหญ่
มุมมองภายในนะครับผม
นี่ พ่อใหญ่ยังล่ะ พ่อใหญ่ฟางโตนผู้ใดวะ เอ๊หัวหน้าจุ๋ยเนาะหัวหน้าจุ๋ยวะผู้ใดฟัง ครับเจ้าสั่งไวไฟให้เบิ่งแนม ได้เลยหัวหน้าทวีศักดิ์เจ้าสั่งไวไฟก็ยังมีอยู่นะ แต่บ่ฮู้ หัวหน้าบอยเพิ่นเอาไปอัปเดตอ้อนิวเจ้าสั่งหลายคันแล้วจักสิเล่นคันใดเลยวะ
<chuckles>
<laughs> รถ สีเปลี่ยนคือออนิวนะทุกคนบ่ต้องเปลี่ยนหยังหลายสีเปลี่ยนก็คือรถใหม่ครับ
อามี Tempo ด้วยนะครับหัวหน้า
โอ้มีแทมโก้ด้วยครับ
รถใหม่ล่าสุดของค่ายจากนักป๊อปนะครับ
ออกมาใหม่ ใช่ใช่ไหมครับเห็นแกปั้นปานเจริญอีกแล้วนะ
ถ้า
แกจะปั้นไปไหน
อาใช่สมบูรณ์ครับหัวหน้า
เอ้ยสมบูรณ์ครับ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า ถ้าใครอยากได้ก็
ใส่สกรีนทั้งคันนะสวยเลยนะเนาะ
ทักหาน้าป๊อปได้นะครับมีส่วนลดนะครับถ้าบอกว่ามาจาก
โอ้
1994แล้วก็ BB Gamer นะครับผมส่วนลด
ไปครับทักไปเลย
20%นะครับจากราคา2,000เหลือ1,800
โอ้จะมี10%ด้วยนะครับ
อาใช่ครับผม
เอาแมคโครมาหลอกหน้าแน่บ้าได้เลยแมคโครกระไรที่ข้างหน้าบอยส่งแคทคันไหนครับที่ส่งมา
เนี่ยผมเพิ่มน้ำหนักครับหัวหน้าแล้วก็เพิ่มแท็กให้ใหญ่ขึ้นครับ
อ๋อ เพิ่มบุ้งกีบ่ อ๋อเพิ่มแท็ก
เออ ใช่ใช่ครับหัวหน้าแล้วก็เพิ่มน้ำหนักตัวรถให้70ตันนะครับหัวหน้ารถไถไปไม่เป็นเลย
เอ้ รถที่มันเดินดีดับใช่ไหม อะไรนะครับ
รถไถลากไม่ได้เลยครับหัวหน้ามันหนักจัด
โอ้สุดยอดขึ้นเทรลเลอร์ไม่หลังหักเลยครับเทรลเลอร์เรา
<chuckles> ใช่ใช่ครับหัวหน้า
<laughs> โอ้พญายนี่ครับเลขที่ปิงเขาน่ะ รถแล่นคือกันอยู่บ่วะคือจังคันเดียวกันวะแต่ว่าไปหลิวเลยครับคันนั้น
<chuckles> โอ้
เราไปแก่เราต้องไปเฮ็ดเกียร์จังได หวัดดีครับจานหวัดดีลาเล็กหวัดดีครับจานว่าซั่นโอ้ยหวัดดีลาเล็กมันสำโรงบ่จ้ะแม่นจะเอา
วืด
หวัดดีลูกพี่ธีรพัฒน์โอ้ยหางเครื่องเข้ามาเลย ไปเรียนชุดเก่า
วืดวืด
เริ่มหยองเริ่มนวดพกลูกเหล้าแล้วครับตอนนี้ก็สิเขาป่าเขาดงคือเก่าแล้วผมนี่บ่โกนนวลโกนเข้าได้เดี๋ยวโกนป่าได้คือหยัง คือในนั้นเล่นขึ้นคู่หน้าเบ้าแบบสิ่งที่ตะลุดทางไว้เนาะเราขับรถแบบนี้เนาะ ต้นสูงครับ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนเราแซงฝ่าไฟขึ้นมันจะโอ้
นี่ผมเก็บขอบแล้วนะครับอันนี้ก็ เล่นทางกลางอย่างเดียว
โอ้สวัสดีครับไปรุ่น สวัสดีหัวหน้าพงศกรสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตีหน้าตีดีครับผมตีบอลลอนตีบอลแล้วไปหน้าอื่นครับผม วัยรุ่นตีหน้าครับ ตีตะเลิดตีพอหน้าคนอื่นเขาบ่จ้างก็ตีครับทีมงาน
<chuckles> ใช่ใช่ครับ วืด
หัวหน้าตะบ้านไปบ่บอกก็ไปเลยเนาะเจ้านั้น
เฮ้ยข่อยปิดลืมข่อยปิดไมค์ไว้
ไปดู ทีมไม่คือ บ่ได้มาเบิ่งโดนเนาะหัวหน้าธีรพัฒน์ผมก็บ่ได้สตรีมโดนได้เลยพี่ บ่ได้สตรีมโดนเติบนี่นะ
ลูกสาวสวยตีพี่บ่หัวหน้า
โอ
ฮะ
้
สาวสวยตีพี่บ่
ใช่เสร็จแล้วครับ
โอ้คันนี้สวยจริงๆครับโอ้โหเดี๋ยวจะลอง ต้องขึ้นนั่งแล้วครับต้องตีเสร็จนี่จะลองขึ้นนั่งรถเขาเจ้าโอ้ส้นกันพี่น้องตี
อ่าใช่
ก็คือ
คือเปิด
รถมันสู้กันพี่น้องบุยไปยอมไปดิแต่ผมล้มกับบนล้มแล้วหันเนาะเข้ามาก่อนอยู่แล้วว่าแลนชวนไปเอาซื้อ
<chuckles>
<laughs> บนลบครับใช้เจ็บกับผู้นั้นแหละเขายอมแพ้ไป
เดี๋ยวแด้เอ้ยเดี๋ยวแด้
โดนมาเถื่อเลยฮะ หาเรื่องเส้นทางอะไรผมขนาดก็อยู่เหมือนกันโดน ไปติดตาม YouTube ให้น้ำแน่พี่น้องมันสิผ่านแล้วล่ะ อีกบ่กี่ร้อยชั่วโมงเนี่ยมันสิผ่านแล้ว FS19 1994 พอผมเลยนั่งอยู่ผู้เดียวล่ะโตๆอยู่ คือกบเดี๋ยว
<chuckles> มากันหมด
คือกระปอมเนาะ เบิ่งทางแน่ว่าน่ะเบิ่งทางแน่บ่นี่บ่ นี่บ่ นี่เด้อครับทางขางเอาเบิ่งทางตีไปเรื่อยๆเลยครับบัดนี้ โอ้ตีได้อยู่ นี่ที่ไหน Ford 6610คุณวะ ตู้แอร์พุ่นเด้ออู้มีเพลงฟังบ่
หางไหน
กูบ่มีเนาะ เอ้ากดตัวบีอ๋อลืม
<chuckles>
ผมนึกว่ามีลำโพงกดตัวบีเครื่องหยุดเฉยผมกับหัวหน้าแม่นถามหาอยู่แม่นบอกโอ้ยก็เห็นหัวหน้าโพสกันอยู่ครับก็เห็นทุกคนนั่นแหละครับแต่ว่าผมบ่ได้มาเล่นเนาะ
อ๋อนึกว่า มีเพลงฟังนะครับหัวหน้า
ผมใส่ก้านล็อกล่องนะครับผมตอนนี้ระบบล็อกล่องผมมา เพราะว่าถ้าบ่ใส่ระบบล็อกล่องมันสิไป คือทายทั้งหน้าทั้งหลังให้เบิ่งเป็น
โอ้จะมืดแล้วนะครับหัวหน้า มืดไว
ไปครับตีไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีภายในน้ำบูตัดให้ครับพี่น้องสั่งมาโลดคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละถึงสิบ่ได้ขายกับเขาก็สั่งได้ครับผม
อื้อฮือแจ๋วขนาด
ไปครับไปไป ถอนไปโบกใหญ่ๆมื้อนี้เบาร้ายแหน่จักหน่อยนะครับซุมื้อนี้ก็ ไหลเลือดไหลลมจักซุมื้อ ถ้าหัวหน้าตะวันมาซอยจุแล้ว ให้เราเลี้ยงนะให้เราถือเหล้าถือหยังมานำนะ
แน่มื้อใด แน่ โอ้โฮ
รถแห่เรานำให้เราเอารถแห่มานำ
<laughs> เว้าคัก
หวัดดีนะนนท์หวัดดีจ้า โดเนทได้นะครับ
<chuckles>
ขอบคุณครับ10,000 ดาวที่กำลังสิมา
โอ้โอ้ข้อยบ่ได้เติมข้อยบ่ได้เติมดาวอะน่ะ
เมียเศร้าหายแล้วบ่ลูกพี่ก็หายคือเก่านั่นแหละครับใส่กันซุมื้อครับผม
เงินบ่
ตีหนึ่งตีสองก็งอกันก็รับไผรับมันม่วนพุ่นแหละ มันกุบ
อืม
แต่ผมสิตีระบบแบบว่า แรงครับ ถ้าติดลมได้ก็สิคืออยู่
อืมอย่าเถาะลำบาก
หัวหน้าบอยติดลม
<chuckles>
ใช่ไหมพี่บอยอย่านะ
อ๋อ อาใช่ๆครับผม
หัวหน้าบอยติดลมจนไม่อยากเล่นแล้วเฮ็ดแบบเองติดลมเองติดอยู่คันเดียวเศร้าเลย
<chuckles> ใช่ๆครับผมไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับ
ปล่อยโคลนนี่ติดเลยนะ ช่วยยากนะครับเนาะ
ใช่ๆครับผม
เจ้าของแมปลื่นอยู่คันเดียวคันอื่นเขาก็วิ่งเฉยจมอยู่คันเดียวคือจนคันเจ้าของ
<chuckles>
อู้เขามาแรงนะครับ หัวหน้าบอยใครบีบแต่อะไรก่อน หัวหน้าตะวัน
<laughs>
โอ้ โอ้รถตะวันยังแรงเลยครับหัวหน้า
โอ้แข่งกัน เฮ้ยรถผมวิ่ง15เองนะครับ
โอ้
มาตรฐานนะ
รถผมวิ่ง12ครับหัวหน้า
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ12อะไรจะเร็วกว่าผมไม่ได้นะนู่นจะชนผมแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
จะชนผมแล้วนะ โอ้โหคือปานเจริญโมเดล2020ขอเพลงหยังนอครับขอเพลงเหรอ เดี๋ยวผมอันนี้เด้อ ผมอัดคลิปลง YouTube นี่ลิขสิทธิ์ กินตับเลย โอ้ยคุณนู่นแข่งกันมหันแบบที่
ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ไวไวไวนะครับหัวหน้า
ไวนะ
หนาการอย่างใหญ่
ไวครับ รถวิ่งเร็วไปหน่อยรถหน้าตะวันก็เลย
แน่ คือว่าแนวนั้นก็ไม่ได้ทำกันนั่นละ
เฮ้ยผมลืมกดลงตีครับไปครับพี่น้อง
โอ้
บึงแบบภาพระยะสองแรงสองแรงบู
<laughs> อ่ากำลังไล่หัวหน้าไปนะครับ
เดินไม่งามต้องหาเงินเก่งเหรอเอาฟันนี้ไปครับผม เดินไม่งามหาเงินเก่งเอ้าตีบ่ถือว่าตียำมังเกาเสือครับปู ไล่แมงที่ซ่อนยำแมงที่ซ่อน สมัยคอยติดตามเจ้าแรกๆเพลงสองแรงสองแรงกำลังดังแมนอู้คอยเปิดทุกคลิปเลยเด้ แต่ว่าตอนนี้เปิดบ่ได้เลยพี่น้องติดลิขสิทธิ์เลย เขายุ้มหมอยข่อยเลยเด้พี่น้องบ่ได้เลย ซุมื้อนี้ก็ยังติดแดงจึงคืนอยู่เพจผม เฮ้ยถือสกิด ถือสกิดดาบจริงๆครับตกใจหมดเลย คันใหญ่เลยนะพอวิ่งมาเทียบกัน ตีดินคันนั้นใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับหัวหน้า
เป็นพี่ใหญ่ไปเลยครับ แมนแล้วเขานาเพิ่นเอาไปแมนเสาแรงสองแรงตะกี้เนาะ หอมเบาหอมเบาเลยได้เนาะตะกี้แบบคือ เบาะ เบาะซิ่งด้วยคันนั้นเบาะซิ่งนะครับนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหัวหน้าผมแต่งจะเต็มครับหัวหน้า
เบาะคาร์บอนเลยนะน่ะ
อ่าใช่ครับ
ถ้าดูไกลๆนี่คาร์บอนสีแดง คาร์บอนปลอม
<laughs>
ของแท้ครับ ไปครับทุกคนตีนาเหมือนเดิม ไอ้โรตารี
โอ้
ไอ้เป็นของ
รถตะวันจะติดแล้วติดแล้วโอ้ไม่ติดนะ
คุณกาซื้อคอยเป็นคนพาเจ้าเปิดแม่นพอนากองเกียรติถ้าคอยเปิดตะกี้
ระบบแตกครับ
ก็ ETS เล่น ETS มันพอได้ล่ำใช้กันอยู่เฮา ก็เหรียญฟาร์มผมทำเป็นคลิปลง YouTube เนี่ยพี่น้องฝากติดตามอาร์เดอร์ไปหมินกันก็ได้ในคลิปนี้ก็สิลงอยู่ครับคลิปตีดิน
โอ้รถตะวันไปไวมาก
โอ้เราขี้โกงครับผมเฮ็ดจังไดวะ
แรง
ไม่ได้เห็นอย่างเลยดิ
เอ๊ะคือจังได
เอ้าคันนี้บ่ได้ปรับหยังเลยเด้หัวหน้า
บ้ารถคันเดียวกันหรือเปล่าเครื่องมันมีแต่เครื่อง
ตรงตามสเปกโรงงานเลยไดคันเนี้ย
ตะวันอ้ายเจ้าของหน้าว่าพักเป๊กเหลาก่อนว่าซั่นโอ้เป๊กเหลาก็สิบ่รับบ่พี่น้อง
<chuckles>
แดดลมลมตกเลยเด้เนาะ 17 นาฬิกาเลยล่ะครับแดดลมลมตกแล้วหัวหน้าเพิ่นก็สิเป๊กอยู่ดอกนะ
ตรงตามสเปกโรงงานเลยได
โอเค หัวหน้าหน้าพูนหัวหน้าหน้าครับ
นอนได้บ่เนาะ
ปอเจริญพุ่นครับพุ่น
โอ้ครับผม
ลูกล้อก็ได้ได้บ่ได้ย้านเด้นี่มันทั่ว เฮ้ยพ่อใหญ่นั่นดูไปใส่ได้หงายหลังครับพี่น้องดู โซ่สเต็ปกำลังบ่หรือวิดพื้นหรือจังได๋โซ่
มันบ่ยกหรอก
นั่นนั่นนี่คันนี้โยกปานเจริญโยกดึงดีดับใส่ว่าหั่นน่ะ ดึงดีดับครับ
ไปครับไป
มันก็ดึงงับได้ว่าหั่นเนาะ มันก็ดึงงับเคยเห็นคือว่ามันก็ดึงงับ
ไป
<laughs> มันก็ดึงงับรู้จักบ่
<chuckles> มันคือหยังล่ะวะ
ว่าตะวันนี่เราเล่นดีมันก็ดึงงับ
<chuckles>
บ้า ข้อยบ่รู้จักเด้อข้อยบ่รู้จักข้อยบ่รู้จัก
ว่า เจ้าต้องไปหูจักแล้วมันก็ดึงงับเสียไผหูอยู่ว่ามีคนหูบ่
<chuckles> บ่รู้เด้แต่หัวซื่อ
มากระเด้งงับ ได้เวลาเป็นตัว <laughs> แดดลมลุ่มตรงนี่แม่นครับหัวหน้าตะวัน โอ้ยหัวหน้าตะวันสิมาซื้อคือหัวหน้าตะวันข่อยจังใดวะ
แม่นครับ
<laughs> ตะวันคือกันได้นี่หัวหน้า
หัวหัวได้ล่ะ แปดแปด
โอ้ลื่นครับหัวหน้าลื่นแม่งลื่น
พวงมาลัยหนักบ่ลูกพี่โอ้ก็หนักเติบอยู่ครับ มันก็อยู่คือเก่าเนี่ยล่ะนี่
จักโลครับลูกพี่
แต่ว่าท้ายแต่หน้าเจ้าของครับหน้าหล่อๆหนวดๆยาวๆสายดุดตัวผม สายมุดเขาเอิ้น หยาขากเลยอย่าให้ผมเห็นไผก็สร้าง จะติดใจหัวหน้าตะวันละวา
อืม
จนหัวหน้าตะวันจงหนวดคือผมโกนหรือยังบุเรา
ไผ
เจ้า
ข้อยบ่
จะมีหนวดบ่หัวหน้า
หนวดข้อยบ่มี เออมี
เขาเห็นเจ้ามีหนวดอยู่นะเขา
มี มี บ่เคยโกน
ถ้าโกนมันสิแข็งเขาว่าคือข่อย
เคย แม่น
อยากมีหนวดข่อยก็โกนที่แข็งหูขึ้นคักกว่าเก่าหู สั่งเลยแล้ว
ข้อยเคยโกน
โอ้
ข้อย
หวิดเลยครับหวิด
ข้อยเคยโกนอยู่ 3เทื่อเกิดมาหนวด
ข่อยเคยโกนหลายเทื่ออยู่แล้วข่อยก็บวชไปตอนนั้น
ข้อยบ่อยาก
เป็นทหารก็โกน
ข้อย โอ๊ยทหารแฮ่งโกนแฮ่งแข็งบัดนี้อื้อ เว้าหลาย
ทหารสองมือโกนเทื่อหนึ่งเว้ย ทาแป้งถอดเสื้อเป็กเหล่าขาวบ่ฮู้ หัวหน้ามันก็สิได้เว้ากันแล้วก็สิบ่ขับรถแล้วบัดนี้สินั่งไลฟ์สดเว้ากันแจ๋วก็ได้เป็กปานนั้น กินกับแกมโซบแล้วครับผม อยากปิ้งเขียดเด้เนาะ ทอดเขียดกระเทียมหรือ ทอดกบกระเทียม ไปครับไปอาชีวะไปหลายเนี่ยครับเลอะเทอะแน่จักหน่อยครับ บ่มีหยังเด้
เพราะว่าเป็กมาเพราะว่าเป็กมาเนาะ
โอ้เออครบปีครบปีโอ้ยรุ่นเก่าๆนั่นลูกพี่ธีรพัฒน์นั่น ปีหนึ่งกองหัวหน้ากองแกนนั่นก็ปีหนึ่งก็เว้านำกันแหน่บ่ได้คุยกันโดนแม่นแม่นครับเราต้องเว้ากันครับผม คิดฮอดทุกคนครับผม คิดฮอดผู้สาวเด้เบิ่ง
<chuckles>
ดังเพี้ยเลย
นะ <chuckles>
เพี้ยนี่เรียบร้อยครับผมปิดไลฟ์เลยหัวแตกแล้วล่ะคันได้ยินแฮงปานนี้
<chuckles> โอ้โฮ
อืม
โอ้หัวหน้าปั่นกันเสร็จแล้วตามผมมานะครับผม
ไปไหนแล้ว
ตามไป
เนี่ย
ครับล่ะ
ไหนนอก
นู่นไปไล่ที่ ข้างหน้าผมครับหัวหน้า ตรงนั้น
ได้ครับผมได้ครับ
เป็นน้าผมเลยครับผม
เฟซบ่หัวหน้าหยองเฟซเนาะ
เสร็จแล้วนี่ก็รอถ้าเจ้าน้ำมากอะพอแล้วครับเนี่ย
เนาะ
ตีช่ำนี่ละตีได้ตีดีตีบ่แล้วนี่ไปหน้าอื่นคือสโลแกนเฮาเด้ตีตะเลิดเลิดเพลิดเพลิน ตีตะเลิดตีจนแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตีแล้วสิเอาเงินผัดว่าบ่แม่นหน้าข่อยบ่ได้จ้างตัว
ใช่ใช่ <chuckles>
คือเขาว่าคือหมอนั้นเป็นตี จุดแข็งคือตีนาจนเสร็จจุดอ่อนคือตีผิดนา
<laughs>
<laughs> บ่ได้เงินซับใครอยู่เจ้าของนาเขาบ่แจ้งจับ
โอ้
แม่นบ่
โอ้
แม่นแม่นพวกเฮานี่ล่ะเว้าถึงพวกเฮานี่ล่ะตีผิดนาไง ใครอยู่เจ้าของนาเขาบ่แจ้งจับเขาอู้ขอบคุณครับเขาสิว่าเด้
โอ้ย
ดอกบ่ผิดดอก
ใช้หัวหน้าบอยไปทางใด ขึ้นถนนไป
ใช่ใช่ครับนะ กบจมไปแล้ว
เฮ้ยขีดสีแดงคือบ่ลดวะเวลาผมกดผมจะไปลบยังไง
พี่บอย พี่หัวหน้าหยองทางพี่บ่วะ หัวหน้าหยองทางพี่หัวหน้าหยอง
เอาเรื่องนะครับตอนนี้
เอาต้องขี่ตามทางเด้อหัวหน้าหยอง เราต้องเล่นแบบสมจริง
แม่นบ่
ใช่
แม่นแม่นแม่น โอ้พี่บอยขับรถตีหน้าเข้าเมืองเลยเหรอ
ไม่โตนด้วยครับอุ้ยโตควมเว้ยพี่น้องตายแล้ว
ฮะ ค่อยๆแบบ ลัดมาในเหมืองครับแบบว่าไม่ให้ผ่าน
ควมเสยพี่น้องเดี๋ยว
ทุ่ง บนถนนเยอะครับ
ต้องใส่กำลัง
อ๋อ
เหยียบเดี๋ยวไปเหยียบอันนั้นเขาแตกหมด
วังชาที่นี่แหละครับ กำลังเหลาขาวเฮาใส่ละใส่ละ
เห็นใครว่า
เห็นอยู่ครับ ไปก่อนเด้อจ้าจ้าสาวหนุ่มครับผมไปสาวหนุ่มข้างนอก
ไอ
นั่นนู่นนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงเจ้าเซาแลนน้ำมันแล้วบ่ได้พี่เซาแล้ว
อ่ากำลังไปครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์ stream ให้นะครับขอพี่น้องเอ้ยบ่แม่นขอพี่น้องขอบคุณทุกคนนะครับผมเอ้าหลงทางเลย หลงทางเสียเวลาหลงคณาเสียคันเบ็ดนะครับผม
อ่า นี่มาเรื่องแล้วครับหัวหน้า
หลงรักเมียเขาเว้าแห้งกระยันคนได้ยินครับผม
<chuckles>
มือกล้องพ่อใหญ่ตะวันตี
โอ้ลงน้ำได้ไหมเนี่ย
โอ้ย แม่นบ่
รถผมตรงนี้
เจ้าคักๆเนาะครับว่าคนยังสิคือกันเด้อ
แม่นแม่น
ขนาดคนไปเบิ่งยังห้วยข่อยตัวนี้เบิ่งว่าได้
เดี๋ยวเด้อ ไปทางไหนเราหัวหน้าบัดนี้
ห่วย
โอ้โห
น้ำข่อยมาจะเห็นข่อยบ่คือจังว่าพูด โอ้ยอบต.เขาสิจับเอาแล้วบัดนี้เป็นสวนสาธารณะเขา
อืดเลยครับหัวหน้าโอ้โห
เขาบ่ได้ให้ลงไปตีในหันได้เจ้านี่ไปจังได๋ล่ะหั่นน่ะฮะไปจังได๋
อ๋อ เลี้ยวซ้ายทางนี้ทางนี้ถึงแล้ว
บ้วนเดิงดีดับบ่นงับปู บ้วนปุ้ย
เอา คือคักแล้ว โอ้ยน่ะ
ถ้าไถดินได้ไถให้เฮ็ดทางให้แล้วนี่ไถบ่ได้
แม่นปะ
ได้ดันเนาะ ถ้ามันไถแล้วดินเลินขึ้นมันคือสิเท่เนาะหัวหน้า
แม่นนี่
โอ้
เนาะ
แล้วครับหัวหน้ารถผม
แม่น ไปครับหัวหน้าไป
อะไร ไปครับ คลิปนี้ยิงยาวเลย
ใช่ใช่
ลงยาวๆไปเลย
หัวหน้าแล่นเท่าไหร่รถเจ้าผมแล่น 42โอเคแล่นทำกัน
42
มันเป็นอยู่ที่ตีดินบ่หัวหน้าของหัวหน้าน้อยเด้ตีดินอ่ะ
เออของผมคูโบต้าเลย
ของผมมันใหญ่เด้
เออของผมก็ว่าอยู่คือจังของหัวหน้าจักจะ
แม่น เนาะ
หวัดดีอ้ายหวัดดีหัวหน้ากิตติเอ้ยหัวหน้ากิตตัวเฮาตัวนี้ลูกพี่ป๋ากิตตัวนี้
อาจสิแม่นหัวหน้า
เอ้ยป๋ากิตเฮาก็เสียเลยเว้ย เป็นบุคคลสาบสูญไปเลยตอนนี้เซารถมาถมทะเลนะครับบอก
โอ้
ให้ทะเลถมรถซะครับจังสันผมว่า
ยคัก
เอาเรื่องครับหัวหน้ารถผม
คือสิสู้บ่ไหวดอก ฮะเป็นไรนะครับติด
ติด ติดไปแล้วครับหัวหน้า
โอ้โอ้นู่น
เดี๋ยวกำลังไปครับเดี๋ยวกำลังไปครับ
เฮ้ยเราต้องแบบ ให้ มือน้อยขับให้แล้วนี่ถ้ามือน้อยขับนี่ขึ้นนะ
อา
เพื่อได้
อ๋อใช่ใช่ครับ
ต้องมือน้อย
เดี๋ยวหัวหน้าต้อง หัวหน้าต้องลง
อ้าวแล้วมันเข้ายังไงอ่ะ
ผมลงมาในเหมือง ลงได้ไหม
อันหัวหน้าติด
เอาเอา
<laughs> ควมอีกแล้วนี่
<chuckles>
โอ้ล้อหมุนตะแนวตะแนวเลยครับผมบู๊ว่ามันถือคอนตีหัวเอ้าคนใหญ่นั่นก็ลงเพื่อนเอา
<laughs>
อุ้ยคลองนี้มันลึกนะเนี่ย
โอ
ลงไม่ได้นะมันลึกนะ
้ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหติดหมดเลย
เอาพี่น้องรับตาครับพี่น้องรับตาจะเบิ้งบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับปึ๊บ
อุ้ยนู่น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 
<chuckles> โอ้ไม่ขึ้นเลยพี่บอย
โอ
โอ้้ยตายตาย
มีก็มีก็โอ้หัวหน้าพลังแข็งแรงมากครับหัวหน้า
อู้โยนสิหัวจะคลองไปพี่น้องเอ้ย
เอา
หัวหน้าทำไมแข็งแรงยังครับยกรถไถไปเป็นคันได้เลยครับ
แข็งแกร่งครับผมแข็งแกร่ง
เอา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 
เอา
คันนี้ก็เครื่องไม่พังนะครับขนาดอยู่ในน้ำ
อู้คันนี้ยา นา นี้ยาวัชพืชเยอะจังครับ มาแล้วหัวหน้าณัฐวุฒิสวัสดีครับฮ่าฮ่า
โอ้ ไม่ไหวครับ
บ่เห็นครับบ่เห็นผมนะ
ไม่ไหวครับ
อู้นานี้โลมนะครับเนี่ยขนาดรถผมยังโคลนกระจายเลยครับ
เอ้ย ใช่ใช่
เรียบร้อยครับผม
โอ้หัวหน้าขับขึ้นได้ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ
เอา
ผมยังไม่ตีนผีพอครับหัวหน้า
มาผมนี่ตีน อสุรกายไปเลยครับ
อ่าจัดครับหัวหน้า
อู้เอาแล้วตีนอสุรกายมันติดอะไรครับเฮ้ย ติดอะไรนี่
แม่นหยังพากันเฮ็ดหยังหั่น
อู้มันกระดึบอยู่ กระดึบช้าๆอู้มันก็ลึกเกินหัวหน้า
<laughs>
พี่บอยทำอะไรอีกอะ
ติดโลมครับติดลม เอ้า ติดลมไปแล้ว
คันไหนติดเดี๋ยวผมไปช่วย
โอ้ หัวหน้าเดี๋ยวผมขับรถหัวหน้านะครับ
เอาแล้วผมไปไม่ได้ทำไง
เอ้า
อู้ผมเกือบโดนหัวหน้า
นั่น ลงไปเกมเลยครับหัวหน้าโน้ตโน้ต
บ่ได้ โอ้โหเนี่ยนะผมมองนี่ผมมองล้อหลังจมไปเรื่อยๆแล้วครับเนี่ยครึ่งแล้วเนี่ยจะครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โห
จะครึ่งแล้วนะ ไม่
ตะวันดันได้ไหม
น่าจะเดี๋ยว
โอ้
เอาจริงๆนะครับผม
อ้าวตรงนี้มันไอ้นี่นี่หว่าเดี๋ยวนะ
โอ้โหรถตะวันแรง
อุ้ยแต่
หัวหน้าโดนผมตีโดนผมตีหัวหน้า
สุดยอดแล้ว
นี่ผมไปแล้วครับไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
อ้าวแล้ว เดี๋ยวพี่บอยแป๊บนึงนะ
แมคโครมาดึงแม
แล้วพี่บอ่ยติดอะไร
พนอโอ้ยยกใบมีดขึ้นไปทีมันใบมีดมันยกบ่ได้เลยครับแม่นบอกเขานะ มันใบมีดตายครับคนนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผมน่ะติดอีกแล้ว
โอ้โห เดี๋ยว
พี่บอยดันไหม โอ้
ฮะ
พี่บอยดันไหมคันนั้นอ่ะ ติดแน่ติดไหม
หัวหน้าติดเหรอครับ
ติดแล้ว